ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเสียบ สายไฟเลี้ยง ฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วก็เสียบสาย SATA นะครับ ลงบนฮาร์ดดิสก์นะครับ สำหรับท่านที่อาจจะเพิ่งหัดประกอบคอมพิวเตอร์นะครับ อาจจะงงๆ ผมตอนแรกก็เคยงงเหมือนกันนะครับ ว่าต้องเสียบยังไงนะครับ หลังจากที่เราเสียบสาย SATA นะครับ ลงบนเมนบอร์ดแล้ว อีกด้านหนึ่งนะครับ หัวมันอีกด้านหนึ่งเราต้องเสียบบนฮาร์ดดิสก์เสียบเข้าไปที่ฮาร์ดดิสก์นะครับ จะเริ่มตั้งแต่เอาสาย SATA ก่อนนะครับ อันนี้สาย SATA นะครับ ขอโทษทีนะครับ ไม่มีขาตั้ง ก็เลยต้องถือเอานะครับ ดูจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่สำหรับวิธีการนะครับ ให้คุณดูข้างหลังฮาร์ดดิสก์นี่ นะครับ นะครับ สำหรับวิธีการเสียบสาย SATA นะครับ ให้คุณดูเงี่ยงมันนะครับ ที่เป็นรูปตัว L นี่ ตัว L นะครับ แล้วก็ให้ดูที่ด้านหลังฮาร์ดดิสก์เรานะครับ ตัวนี้ นะครับ ให้มันตรงกันนะครับ ให้มันตรงกันนะครับ พอตรงกันเสร็จแล้วให้คุณกดลงไปเลย ลำบากหน่อยเดี๋ยว พอดูว่าตรงกันเสร็จแล้วก็กดเลยนะครับ กดเลยนะครับ แต่ดูให้ตรงก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดูให้ดีก่อนนะครับ กดลงไปหักนะครับ หัก พอเช็คดูว่าแน่นไหมนะครับ ถ้าไม่แน่น เดี๋ยวมองไม่เห็นฮาร์ดดิสก์อีกนะครับ คราวนี้สายไฟเลี้ยง เช่นเดียวกันกับสาย SATA ให้คุณมาดูที่เงี่ยงมัน มันจะเป็นคล้ายๆรูปตัว L นะครับ รูปตัว L ตรงนี้ แล้วก็ให้คุณไปดูที่ด้านหลังฮาร์ดดิสก์คุณ ตัวนี้ นะคุณจะเห็นเขาเป็นรูปตัว L เหมือนกัน คุณก็ กะคำนวณดูว่าต้องกลับด้านไหนนะครับ ให้ตรงกัน พอดูว่าตรงกันเสร็จแล้วก็กดลงไปเลย พอกดลงไปเสร็จก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้สาย SATA อันนี้เป็นสายไฟเลี้ยงฮาร์ดดิสก์นะครับ ตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ ต้องมีทั้ง2อย่าง แม้กระทั่งตัว SSD นะครับ แบบ SATA นะครับ ก็เสียบเหมือนกันนะครับ เสียบเหมือนกันทุกอย่างนะครับ แบบ SATA นะครับ SSD แบบนี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เสียบเหมือนกันนะครับ ผมมีสองตัวนะครับ เสียบเหมือนกันทุกอย่างนะครับ หลักสำคัญเลยคือให้คุณดู หัวให้มันตรงกันนะครับ ไอ้ด้านตัว L มันเนี่ยครับ ตัว L มันนะครับ แล้วคุณก็ไปเทียบดู ที่ด้านหลังนะครับ ฮาร์ดดิสนะครับว่า มันวางรูปตัว L ไว้ประมาณตรงไหน ให้คุณเสียบลงไปให้มันพอดี ก็จะเป็นอันใช้ได้นะครับ แล้วก็เช็คให้ ดูให้ดีนะครับ ว่าแน่นหรือไม่แน่นนะครับ ถ้าไม่แน่น ตัวคอมพิวเตอร์เรามันจะมองไม่เห็นฮาร์ดดิสนะครับครับ นี่ก็เป็นวิธีการ ง่ายๆนะครับสำหรับการเสียบสาย SATA นะครับ แล้วก็สายไฟเลี้ยง ตัวฮาร์ดดิสนะครับครับยังไงถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ